สวัสดีครับ สำหรับท่านที่รับชมช่องวิถีมานะ วันนี้นะครับ ผม ได้หอยขมมานะครับ ประมาณสักสามกิโล ก็เลยว่าจะเอามาขยายพันธุ์ในสวนนะครับ สำหรับ หอยขมนี้นะครับ เป็นหอยขมที่จาก หนองธรรมชาตินะครับ ได้มาประมาณสัก สองถึงสามกิโลนะครับ ซื้อ จากน้าที่ รู้จักกันนะครับ แกงมมาผมก็เลยขอซื้อแกมาหนึ่งร้อยบาทนะครับ จะเอามาขยายพันธุ์นะครับผม สำหรับ ที่ผมจะทดลองนะครับ ก็คือจะเป็นการเลี้ยงหอยขมในเข่งนะครับ วันนี้ผมก็เลยซื้อเข่งมาเป็นเข่งเบอร์หนึ่งนะครับ มีมีของเก่าอยู่หนึ่งใบ ซื้อมาเพิ่มสองใบนะครับ ซื้อมาใบละร้อยแปดสิบบาทนะครับ สำหรับ ทำไมเหตุผลที่จะเลี้ยงในเข่ง เพราะว่า ผมเคยดูใน YouTube นะครับ มีคนนำเสนอว่า เลี้ยงในเข่งโอกาสที่หอยจะตายน้อยกว่าเลี้ยงในถุงกระชังนะครับ ก็เลยจะมาทดลองกันดู สำหรับอุปกรณ์นะครับ วันนี้จะทำก็คือมีเข่งสามใบ มีหอยนะครับ หอยขม แล้วก็มีแหนเป็ดกับแหนแดงผสมกันนะครับ ผมจะเอาให้เป็นอาหารเขา แล้วก็จะเสริมด้วยหัวอาหารปลานิดหน่อย แล้วก็ ผมมีลำ ลำที่เป็นลำหยาบนะครับ จากเครื่องสีข้าวขนาดเล็ก แล้วก็ไม้ปักเข่งนะครับ อันนี้ให้ดูหอยนะครับ ผมคัดขึ้นมา ตัวใหญ่มากนะครับ เป็นหอยธรรมชาตินะครับ หอยขมธรรมชาติ แล้วก็มีเชือกไว้ผูกเข่ง และที่สำคัญก็คือ กาบมะพร้าวนะครับ เราจะเอามาลองเข่งแล้วก็เอามาใส่ในเข่งเพื่อเป็นที่อยู่อาศัยของหอยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองทำกันเลยนะครับผม ขั้นแรกนะครับ ผมจะเอา กาบมะพร้าวนะครับ ใส่เข่ง หลังจากนั้นก็คือ จะเอาเข่งไปลงน้ำนะครับ ตำแหน่งที่เราจะเลี้ยงนะครับ เดี๋ยวผมพามาชม ตัวนี้เป็นบ่อที่ผม ขุดเมื่อปีก่อนนี้นะครับ ไม่ลึกนะครับ ประมาณหนึ่งเมตรนะครับ เดี๋ยวผมจะมาลงบริเวณนี้ครับ ผมปล่อย หอยขมไว้บางส่วนแล้วนะครับ แต่ว่าจะให้เกาะอยู่ตามก้านมะพร้าวที่ผมลงไว้ วันนี้จะลองเอามาทดลองเลี้ยงในเข่งดูนะครับ สามเข่งเดี๋ยวจะมาลงบริเวณนี้นะครับ ขั้นแรกนะครับ เดี๋ยวไปเอา กาบมะพร้าวนะครับ อ่าก้านมะพร้าวนะครับ โทษที เอามาใส่เข่งจัด ที่อยู่ให้ หอยก่อนนะครับผม อันนี้ผมตัดมาแล้วนะครับ ก็ขนาด ก็จะให้เหมาะ กับ เข่งนะครับ ไม่ให้สูงเกินไป เดี๋ยวนะครับ หา ชิ้นเล็กๆก่อน ชิ้นเล็กๆนะครับเราจะมาลอง เราจะมาลองก้นก่อนนะครับ เราจะวางลองลองเนี่ยครับยัดยัดลงไปก่อน นะครับเดี๋ยวเราจะ ยัดลงไป ครับ ถามว่าหอยขมมันจะหนีไหมนะครับ จากที่ผม เอ่อที่เขาแนะนำนะครับ คือถ้าอย่างมากมันออกมันก็จะออกไปอยู่รอบๆเข่งนะครับมันจะไม่ไปไหนเพราะว่า อาหารมันจะอยู่เดี๋ยวเราจะใส่อาหารเข้าไปในเข่งเนี่ยครับ แล้วก็ เดี๋ยวจะเราจะใส่ลงไป เดี๋ยวจัด เดี๋ยวดูกันไปเรื่อยๆนะเลยนะครับ ครับผมหลังจาก ใช้เวลาประมาณสักสิบนาที ก็จัด ก้านมะพร้าวนะครับ ผมทำเป็นรูปโดมนะครับ กะว่าจะเอาหอยใส่ไว้ตรงกลางนะครับ ครับเดี๋ยวจะเอาหอยเข้าไปไว้ในข้างในนะครับ ผมทำเป็นรูปโดมไว้นะครับ สามเข่งนะครับเรียบร้อย ครับเดี๋ยวจะเอาไปลงน้ำปัก แล้วก็ จะเอาหอยใส่แล้วก็เอาอาหารหอยใส่แล้วก็ค่อยมาดูกันนะครับ ครับตอนนี้เดี๋ยวจะเอา หอยขมนะครับ เดี๋ยวจะเอาไปปล่อยแล้วนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราเอาไปปล่อยกันเลยแล้วก็ แหนนะครับแหนแหนเป็ดนะครับ บวกกับมีแหนแดงผสมด้วย เดี๋ยวเราเอาไป จุดที่เราทำ เข่งเลี้ยงหอยขมนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ผมทำ ที่เลี้ยงไว้แล้วนะครับ ก็เป็นกระโจม เดี๋ยวเอาหอยขมปล่อยเข้าไปนะครับ นี่ครับ หอยขม จะใส่เข้าไปเลยนะครับ นี่ครับ ผมใส่เข้าไป เอาจุดละสามกรัมก่อน เผื่อไม่พอนะครับตอนนี้ผมมีอยู่สามเข่ง ทดลองกันไปนะครับ ได้ผลยังไงก็จะมาอัปเดตกัน ใส่เข้าไปเลยนะครับ นี่ครับ จุดที่สามนะครับ สาม จุด เสือก็จะใส่รอบๆนะครับ เข่งสุดท้าย ใส่เข้าไปเลยนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวคราวนี้ เราจะเอา แหนนะครับมีทั้งแหนเป็ดและก็แหนแดงมาใส่ ผมจะจะใส่ไว้นะครับ รอบๆ บ่อนี้นะครับ มี ปลาซิวนะครับกับกุ้งก็เยอะอยู่นะครับ เขาก็จะชอบกิน ตัวแหนนะครับผม อันนี้เราก็ ใส่เพื่อให้เขาขยายในเข่งด้วยนะครับ นะครับ ครับ อันนี้หวานเท่าไหร่ก็ไม่พอนะครับ ปลาซิวเยอะครับ อันนี้ผมจะใส่ไว้ สำหรับ หอยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเรามาติดตามดูกันนะครับอีกสัก หนึ่งเดือน หรือสองเดือนมาดูว่าจะมี ลูกหอย มีอะไรมาเกาะ ในบ่อนี้มีหอยเชอรี่ด้วยนะครับผมก็ ไม่มั่นใจว่า หอยเชอรี่จะเข้ามาแย่งหรือเปล่าพื้นที่ เดี๋ยวไปเอา ผมมีหัวอาหารนะครับ หัวอาหารแล้วก็ ลำ จะใส่สัก อย่างละ อย่างละนิดนะครับไม่เยอะ อันนี้มีหัวอาหารปลาอยู่นิดหน่อย กับลำหยาบนะครับ แบ่งไปให้หอยสัก สักกำหนึ่งนะครับไม่เยอะ เนี่ยครับ แล้วก็ ลำ สัก อย่างละกำ อย่างละกำพอนะครับ คือจะลองให้อาหาร อาทิตย์ละครั้งนะครับอาจจะให้เป็นลำ ถ้าคนเอ่อมีเวลานะครับก็ให้ผสม เอ่อ ข้าวสุกนะครับ ลำแล้วก็หัวอาหารนะครับ แช่น้ำแล้วก็บดผสมกัน ให้เป็นอาหารหอยได้นะครับ นี้เดี๋ยวเรา ไป ให้อาหาร หอยขมกัน นี่นะครับ ผมจะใส่ เอาไว้ อลกรรมนะครับ ไม่ใส่เยอะ นี่ครับใส่เข้าไปข้างใน ครับ ก็ เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับการ เลี้ยง ทดลองเลี้ยงหอยขม ในเข่งนะครับ ทำแบบง่ายๆครับ วัสดุที่ต้องซื้อ ก็มีเข่งเนี่ยครับ หอยก็ซื้อนะครับแต่ถ้าใครมีก็งมหาเองได้นะครับ สำหรับท่านที่ชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกด แชร์แล้วก็ท่านที่รับชมใหม่ขอฝาก กดติดตามให้ด้วยนะครับเดี๋ยวมี เอ่อ เรื่องราวอะไรดีๆผมก็จะพยายาม นำมาแชร์มาทดลองกันนะครับ ไม่มีถูกผิดนะครับ ปรับตามของที่มี เวลาที่มี ครับผม ขอบคุณมากครับฝากกดติดตามให้ด้วยช่อง วิถีมานะวันนี้คือการเลี้ยงหอยขมในเข่ง ขอบคุณมากครับ